พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระกรุณาว่ายังไงก็ตาม ให้แสดงต่อได้เหมือนเดิม แสดงให้ประชาชนได้ดูเพราะว่าโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เราทำถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระองค์ก็จะเสด็จมาทอดพระเนตร เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราชาวโขนทุกคน และพระองค์ทรงยืนยันว่าโขนมูลนิธิก็จะมีการทำต่อไป เพื่อถวายไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ของสมเด็จพระพันปีหลวง นางนฤมลล้อมทอง กรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กล่าวในการแถลงข่าวโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนสัตยาพาลี ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด